ลองมาดูตัวอย่างนะคะ การหา แรงสองแรงนะคะ ซึ่งมากระทำกับวัตถุจุดจุดหนึ่งนะคะ ดังรูป จงหาแรงลัพธ์นะคะ ขั้นตอนที่1ก็คือว่านักเรียนจะต้องหาแรงตามแนวแกน x ก่อนนะคะ ว่ามีค่าเท่าไหร่ ข้อที่2ก็คือต้องหาแรงตามแนวแกน y ก่อนนะคะ ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ และขั้นตอนที่3ก็คือเราถึงจะสามารถหาแรงลัพธ์ ของแรงสองแรงนี้ได้ ซึ่งแรง F1 นะคะ มีค่าเท่ากับ 4 นิวตัน นักเรียนก็แยกแรงองค์ประกอบของ 4 นิวตันตรงนี้ออกมาอยู่ในแนว ระดับ ก็จะได้แรงเส้นนี้นะคะ ก็คือ F1x นั่นเอง F1x มีค่าเท่ากับ 4 cos 60 องศา นี่คือ F1x ต่อไปค่ะ แยกแรงแนวระดับของแรง F2 นะคะ ก็จะกลายเป็นเส้นประตรงนี้ อันนี้ก็คือแรง F2x นั่นเอง ซึ่งมีค่าเท่ากับ5 รูท 3 คูณกับ cos 30 ค่ะ นี่คือแรงองค์ประกอบในแนว x นะคะ แล้วก็นำแรงองค์ประกอบทั้งสองอันเนี้ยมาบวกกันนะคะ จะได้ว่า fx เท่ากับ f1x บวกกับ f2x นะคะ ก็จะได้แรงองค์ประกอบออกมา แรง องค์ประกอบตามแนว x ก็จะมีค่าเท่ากับ4 cos 60 บวกกับ5 cos 5 รูท 3 cos 30 นะคะ แทนค่า cos 60 ตรงนี้ด้วย 0.5 นะคะ cos 30 ด้วยรูท 3ส่วน 2 นี้นะคะ ก็นำ2ตัวนี้คูณกันก่อน 2 ตัวนี้คูณกันก่อนแล้วค่อยมาบวกกัน ก็จะได้เท่ากับ 2 บวกด้วย 7.5 จะได้แรงในแนวแกน x เท่ากับ 9.5 นิวตันนะคะ ต่อไปเราก็มาหาแรงองค์ประกอบในแนวแกน y กัน จากรูปนะคะ อันนี้คือแรง F1 อันนี้คือแรง F2 แรงองค์ประกอบแนว y ของ F1 นักเรียนก็ลากเส้นประไปนะคะ ก็จะได้ F1y เนี่ยก็คือตัวเส้นเขียวเนี่ยนะคะ เท่ากับ 4 มุมไซน์ 60 องศา และ F2 นะคะ ก็คือเส้นประที่อยู่เป็นเส้น สีชมพูนี้นะคะ ก็จะได้แรง F 2y ตัวนี้มีค่าเท่ากับ นำ5รูท3คูณกับค่าไซน์ ของมุม30องศานั่นเอง ก็จะได้ว่าแรงตามแนวแกน y เนี่ยนะคะจะมีค่าเท่ากับ นำเอา f 1y บวกกับ f 2y นะคะแทนค่าค่ะ4ไซน์60บวกกับ5รูท3ไซน์30แทนค่า ไซน์60ด้วยมุม ไซน์60ด้วยค่ารูท3ส่วน2ไซน์30ด้วย 0.5 เอาอันนี้คูณกันก่อนนะคะ พจน์นี้คูณกันก่อนนะคะแล้วค่อยนำมาบวกกันจะได้ว่า 3.46 บวกกับ 4.33 นะคะจะมีค่าเท่ากับ 7.79 นี่คือผลลัพธ์ของ Fy ต่อไปนะคะให้หาแรงลัพธ์ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่เมื่อสักครู่นี้นะคะเราหามาแล้วว่าได้ fx เท่ากับ 9.5 ได้ fy เท่ากับ 7.79 ใช่ไหมคะซึ่งแรงสองแรงเนี่ย ก็คือ มันตั้งฉากกัน ก็สามารถหาค่าของแรงลัพธ์ได้นะคะ แรงสองแรงที่ตั้งฉากกันนี้ หาค่าแรงลัพธ์จากสูตรที่ว่า เมื่อ สร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานขึ้นมาใช่ไหมคะ รูปนี้ก็จะได้แรงลัพธ์ก็คือเส้นทแยงมุม ซึ่งอันนี้คือการหาทิศทางของแรงลัพธ์ แต่ถ้าหาขนาดของแรงลัพธ์นะคะเราจะต้องใช้สมการนี้ค่ะ F เท่ากับ Fx ยกกำลังสองบวกกับ Fy ยกกำลังสอง ซึ่งเราก็แทนค่าได้เลยค่ะ fx ก็คือ 9.5 ยกกำลังสองบวกกับ fy คือ 7.79 ยกกำลังสองค่ะ ได้ค่าเท่ากับ 90.25 บวกกับ 60.68 นะคะถอดรากที่2มาได้แรงลัพธ์เท่ากับ 12.29 นิวตันค่ะ นี่คือการหาแรงลัพธ์นะคะตัวอย่างการหาแรงลัพธ์โดยใช้ การแยกแรงองค์ประกอบนะคะ